รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โฟแองจี้รวมพลังสุขสน ปุ้ยก็เป็นคนประหยัดดูแลน้องทุกๆวัน ไก่จังดูดีกุลสตรีบ้านนั้นก็ประจำผิดตรงไหน เจียมตัวใจดีนี่นานี่เอง อุ๊ยเพลงอะไรมันจริงๆต้องแดนให้เป็นไฟ กาละแม่ดำแต่จิตใจงามใช่ไหม ไม่กลัวใครขัดใจเดี๋ยวโดน Oh baby แองจี้แองจี้จัดจาดีดาแองจี้แองจี้สุดเหวี่ยงกันใครแองจี้แองจี้มามาดูไว้เศร้ากันกวนเส้นสนอารมณ์ดี แองจี้แองจี้จัดจาดีดาแองจี้แองจี้สุดเหวี่ยงกันใครแองจี้แองจี้มามาดูไว้เศร้ากันกวนเส้นสนอารมณ์ดี เศร้ากันกวนเส้นสนอารมณ์ดี
วันนี้เสนอตอนป้าปุ้ยผู้กล้าหาญ
สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนประถมแองเจิลในตอนเย็นค่ะ นักเรียนทุกคนกำลังเดินทางกลับบ้านกัน อืม สงสัยสี่สาวโฟร์แองจี้ของเราก็คงกำลังกลับบ้านอยู่เหมือนกันละสินะ อ้าวอ้าวนี่ พวกเธอยังเล่นกันอยู่เหรอเนี่ย
โอ้ยเหนื่อยแล้วนะ พอสักทีเถอะ อะไรกันป้า แค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วเหรอ
จะให้ไหวได้ยังไงกันเราก็จะเป็นไฟไล่จากบ้านสามตาแล้ว พอแล้วฉันเลิกเล่นแล้ว
นี่ป้าจะมาอู้กันไม่ได้นะ นี่ทุกคนฉันว่าพวกเราเลิกเล่นกันเถอะนะนี่มันจะมืดแล้วอ่ะ แย่ละสิ เล่นกันจนลืมดูเวลาเลย อ้าวเหรออ่ะเลิกก็เลิกเดี๋ยวครูใหญ่ก็ออกมาเล่นงานพวกเราอีกเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวฉันจะไปห้องน้ำล้างหน้าก่อนนะ มีใครจะไปด้วยเปล่า
ไปด้วยจ้า
ไปไปไป
ไปก็ไป
ป้าเร็วๆหน่อย
รู้แล้ว
เหนื่อยเนาะ
อย่าเดินเร็วสิ
แต่ก็สนุกจังเลยเนาะ
ช้าๆหน่อย
นี่ป้าตกใจเกินไปแล้วนะ
แต่แต่แต่เสียงนั้นมา
คราวนี้จะเป็นผีอะไรอีกล่ะป้า เฮ้ย จะกลัวอะไรกันนักกันหนานะ ไปพวกเราไปดูกันใกล้ๆเลยว่าเป็นเสียงอะไรนะ
ไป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 
อ๋อ เห็นไหมใช่ผีอะไรที่ไหน เฮ้ย ถ้าเป็นหมาแล้วก็ ฉันมีวิธีจัดการป้าปุ้ย ขอกระดูกหน่อยป้าปุ้ย ป้า อ้าวหาย ไปไหนกันแล้วอะเนี่ย
ไม่อยู่แล้ว
อ้าว แล้วนี่ล่ะ
โหจะกลับบ้านอยู่แล้วแท้ๆยังมาเกิดเรื่องอีก น่าสงสารจริงๆ
สวัสดีจ้าทุกๆคน วันนี้ฉันเก็บของดีๆมาเพียบเลยนะพวกเธอจะดูไหม เอ๊ะนี่พวกเธอเป็นอะไรไปทำไมไม่หันหน้ามาคุยเนี่ย นี่พวกเธอเป็นอะไรกันเนี่ยเหมือนถูกหมาที่ไหนฟัดมาเลยอะ
ก็ถูกหมาจากห้องน้ำฟัดมานั่นแหละย่ะ
เมื่อวานตอนเย็นนั่นน่ะเหรอ
ก็ป้าปุ้ยอะหนีเอาตัวรอดไปก่อน
พวกเราไม่มีของอะไรหลอกล่อมันมันก็เลยจัดการพวกเราแบบนี้แหละ
หนีเอาตัวรอดคนเดียวยังเป็นเพื่อนกันอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ก็ฉันไม่ได้แข็งแรงเหมือนพวกเธอนี่นา
ความแข็งแรงนะไม่เกี่ยวหรอกนะป้ามันอยู่ที่ความกล้าหาญต่างหากไปทำความรู้จักซะนะความกล้าหาญน่ะ
ความกล้าหาญเหรอ
นี่เลิกเรียนแล้ว
ความแข็งแรงมันไม่เกี่ยวหรอกนะป้ามันอยู่ที่ความกล้าหาญต่างหาก
แล้วทำยังไงฉันถึงจะกล้าหาญได้ล่ะในกระเป๋าเก็บตกพอมีอะไรบ้างไหมนะ โอ้ยนี่ก็ไม่ได้นี่สิ นี่ก็ไม่ได้โอ้ยไม่เห็นมีอะไรที่ช่วยให้กล้าหาญได้เลยอ่ะ
ขายทุกอย่างจากร้านยายขายทุกอย่าง
อุ๊ยจริงสิคุณยายคะเออคุณยายพอจะมีของอะไรที่ช่วยทำให้เป็นคนกล้าหาญได้บ้างไหมคะ
อืมมี
จริงเหรอคะ
นี่จ้ะรองเท้ามหาโกยคู่นี้จะช่วยทำให้วิ่งได้เร็วเป็นพิเศษเหมาะสำหรับใส่วิ่งหนีคนที่จะมารังแกจ้ะ
เอ๊ะคุณยายคะแบบนี้มันกล้าหาญตรงไหนคะเนี่ยโธ่ คุณยายคะหนูอยากเปลี่ยนตัวเองเป็นคนกล้าหาญนะคะที่หนูต้องการน่ะยากล้าหาญค่ะคุณยาย
อืม
ยากล้าหาญ
อ๋อมีสิ ร้านขายทุกอย่างขอเสนอ ผักบุ้งกระป๋อง
โอ้โหผักบุ้งเหรอคะคุณยายใช้ได้ผลจริงเหรอคะ
นี่แหละหนูเอ้ยใช้ได้ผลดีที่สุดเลยล่ะจ้ะ
ขอบคุณมากนะคะคุณยายพรุ่งนี้ไปโชว์ให้พวกเพื่อนๆดูดีกว่า
แน่เจ้าสามได้ข่าวว่ายายพวกสาวจอมแสบนั่นน่ะกำลังบาดเจ็บกันอยู่จริงเหรอใช่แล้วพี่ใหญ่เมื่อเช้าฉันกับเจ้าซีไปเห็นเต็มเต็มตาเลย
งั้นนี่ก็เป็นโอกาสดีของพวกเราที่จะล้มพวก Four Angies ได้เป็นครั้งแรกนะพี่ใหญ่
โอ้โหโหแจ๋วจริงๆเจ้าสองเป็นแผนที่ดีเยี่ยมจริง
แต่ แต่ว่าแต่ว่าพี่ใหญ่แต่ว่าการรังแกคนเจ็บถือว่าไม่เป็นสุภาพบุรุษไม่ใช่เหรอโอ้ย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 
เดบเบอร์
โอ้ยโอ้ย
เป้าหมายของพวกเราคือการครองโลกนะไม่ใช่เป็นสุภาพบุรุษสุภาพบุรุษแล้วโอกาสดีๆแบบนี้จะมีอีกล่ะ
เดี๋ยวก่อนเจ้าสามตะกี้แกบอกว่าติดพลาสเตอร์เต็มทั่วตัวเลยทั้งสามคนแล้วอีกคนนึงอะฮะ
เออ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 จริงสิใช่เออเออมีคนที่ชื่อป้าปุ้ยอะไรนั่นน่ะไม่ได้รับบาดเจ็บอยู่คนหนึ่งนี่นาจำได้
วัยรุ่นเซ็งเลย
ใช่
แต่ว่าที่ผ่านมาไอ้นั่นเคยเป็นอันตรายต่อพวกเราด้วยเลย
ใช่ใช่
เออเออเออคราวนี้แหละยายหมดนั้นต้องเสร็จแล้วแน่ๆเลย
ใช่ใช่ เอ๊ะน้องไอติม มีจดหมายฝากถึงพวกเราเหรอ
ไหนไหนไหนจดหมายอะไรเหรอ ถึงพวก Four Angies ผู้อ่อนแอพวกเรา เอ็กโฟร์ผู้แสนเท่และยิ่งใหญ่ขอนัดพวกเธอมาตัดสินความยิ่งใหญ่กันที่สนามฟุตบอลตอนเย็นวันนี้ถ้าพวกเธอไม่มาก็แสดงว่าเป็นพวกขี้แพ้นั่นเองสวัสดีเอ๊ะนี่มันจดหมายท้าประลองนี่นา
ฮะตอนนี้เนี่ยเหรอแล้วพวกเราจะไปกันไหมอ่ะ
ต้องไปสิพวกเราจะยอมโดนดูถูกไม่ได้
แล้วป้าปุ้ยล่ะ
เฮ้ยยายป้าปุ้ยน่ะคงไม่ไหวหรอกพวกเราไปกันแค่สามคนนี่แหละ
สามคนนั้นไปไหนนะว่าจะมาโชว์สักหน่อยว่าเป็นคนกล้าหาญแล้วอะ พวกนั้นกำลังทำอะไรกันอยู่อะ
นึกว่าพวกเธอจะกลัวจนหัวหดไม่กล้ามาซะแล้วเฮ้ยพวกเราลุย ใจเย็นๆก่อนสิเอ๊ะพวกเธอมีแค่หนึ่งสองจับแล้วยายป้าปุ้ยหายไปไหนซะเลยแค่พวกเราสามคนก็จัดการพวกนายได้สบายอยู่แล้วนะ ปากดีถ้าอย่างนั้นพวกเราจัดการเลย
ใช่แล้วเจ้าสี่จัดการเลย
เจ้าสี่ไม่ต้องกลัวหรอกนี่พวกนั้นบาดเจ็บอย่างนี้ทำอะไรแกไม่ได้หรอกนะแก
เจ็บปากจังเลย ไม่ไหวอะเจ็บตัวอย่างเงี้ยยิงพลังไม่ได้เลยอะ
แย่แล้วต้องไปช่วยฉันแล้ว หยุดนะ เลิกแกล้งเพื่อนฉันเดี๋ยวนี้นะพวก เอ็กซ์ โฟร์
ป้าปุ้ย
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวฉันจะไปช่วยแล้ว ฮึบเฮ้ยงับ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 แวบปุ้ยโฟแองจี้มาแล้ ว
โอ้โหอย่างเธอจะทำอะไรได้ เดี๋ยวนี้ให้ฉันจัดการเองพี่ใหญ่ ฉันขอ
ไม่กลัวหรอกกระเป๋าเก็บตกจัดให้ นี่แน่นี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 ่
เนี่ยปาไปทางไหนกันเนี่ยน้องสาว เยอะอ้าเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้
เป็นไงล่ะริปุ้ย
เฮ้ยหน่อยแน่เอาคืนไปบ้างไม่แน่
โอ้งั้นต้องอันนี้เลย ฮึบ อาจารย์ โอ้ย เย้กานิกาปู เอาเจ้านี่อันนี้ฉันให้
นี่นี่มันอะไร อ๋อระเบิดเวลา
ตอนนี้ก็เหลือแค่นายคนเดียวแล้วล่ะ จะกล้าหือกับเพื่อนคนนี้อีกไหม
ป้าปุ้ยเก่งจังเลยทำได้ไงเนี่ย ป้าปุ้ยกล้าหาญที่สุดเลยโอ้
โอ้ยไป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 พวกเธอไปทำแผลกันก่อนเถอะนะไปไปไปเร็วเข้าเร็วเข้า นะ
เจ็บ
เออนี่พวกเธอฉันต้องขอโทษทุกคนเรื่องวันก่อนด้วยนะที่ฉันทิ้งพวกเธอแล้วก็ทำให้เป็นแผลกันอย่างเงี้ยอาจารย์เออขอโทษทุกคนนะ
ป้าปุ้ยพวกเราไม่ได้โกรธป้าปุ้ยหรอกนะพวกเราแค่อยากให้ป้าปุ้ยรู้ว่าป้าปุ้ยก็กล้าหาญได้เหมือนกันนะ
ใช่แล้วแหมจัดการพวกเอ็กโฟซะอยู่หมัดเลยนะวันนี้
อ๋อที่จริงแล้วฉันมาซื้อยาที่ทำให้กล้าหาญมาจากร้านคุณยายเนี่ยแหละแล้วคุณยายก็ให้ผักบุ้งนี่มาน่ะ
โอ้ คงเป็นผักบุ้งที่ไม่ธรรมดาแน่ๆเลยเนาะ
อืมเป็นไงล่ะกินผักบุ้งแล้วได้ผลดีที่สุดเลยล่ะสินะ
ใช่แล้วค่ะคุณยายวันนี้หนูจัดการกับพวกอันธพาลได้อยู่หมัดเลยค่ะ
เห็นไหมกินผักบุ้งแล้วก็จะตาหวานอย่างนี้แหละ
เอ๊ะคุณยายตะกี้คุณยายบอกว่าอะไรนะคะนี่มันไม่ใช่ยากล้าหาญหรอกเหรอคะ
อ้าวก็หนูอยากได้ยาตาหวานไม่ใช่หรอจ๊ะ
ยากล้าหาญ
ยายได้ยินเต็มสองลูกตาเลยนะจ๊ะ
หมายความว่าป้าปุ้ยเข้าใจผิด
ยาตาหวาน
หมายความว่านี่ไม่ใช่ยากล้าหาญ
ยาตาหวาน
หมายความว่าที่ป้าปุ้ยทำไปนั้น
ฉันทำไปได้ยังไงเนี่ย
โอ้โหที่จริงแล้วป้าปุ้ยของเราก็กล้าหาญได้ด้วยตัวเองแหมความกล้าหาญน่ะมันอยู่ที่ใจต่างหากล่ะคะถ้ามีความมั่นใจทุกคนก็กล้าหาญได้ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว โฟร์ Angies สี่สาวแสนซนต้องลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะ
แองจี้สุดเวียงกันใคร แองจี้แองจี้มามาเร็วไวเศร้ากันกวนเส้นสนอารมณ์ดี เศร้ากันกวนเส้นสนอารมณ์ดี